ส่งหนู ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องตั้งพี่หาล้านดวงใจ ทางพี่ไว้นำ จอน สวัสดีเด้อคุณจอน สวัสดีคุณจอน สวัสดีเด้อคุณไทย ขอบคุณคุณไทยคุณจอนเด้อพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเจ็ดล้านดวงใจก็ขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณเด้อ คุณลุงคำหลาค่ะสวัสดีทักทายพี่มาดเด้อพี่มาด พี่มาดเราไปทำงานเราบอกว่าเราจอดให้ ไปทำงาน ทางทางพี่ก็ น้องเฮ็ดอันนั้นตอนนี้เฮ็ดอันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องกดไลค์รัวๆนะ เฮ็ดไฮไลท์ก่อน ทำไฮไลท์ก่อน บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้ออีกจักหน่อยก็ไปหากินข้าวเช้าแล้ว เดี๋ยวจะข้าวก่อนพี่น้อง ใส่ข้าวก่อน ไปกินนั่นกัน เดี๋ยวสิได้หยังกินข้าวดอก ทันได้ไปเบิ่งแนวกิน มื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวให้นายเฮ็ดอั่น น้ำพริกผักสด ให้เพิ่นกินกับอั่น ผัดอั่นเขาเอิ้นผัดอิหยังน้อ ยายชื่ออะไรกา โอ้อันนั้นชื่ออันนั้นชื่อเดือนค่ะชื่อเต็มเต็มดวงเดือนพรหมสมุทร อันนี้ป้าเดือนตัดเอาทั้งหน้าของชื่อคำว่าดวงมาเป็น paduang สองซื่อๆ paduang สองซื่อป้าเดือนได้เฮ็ดช่อง paduang สอง อันชื่อเต็มเต็มป้าเดือนคือดวงเดือนพรหมสมุทรป้าเดือนก็เฮ็ดอันช่องช่องใหญ่ป้าเดือนคือดวงเดือนพรหมสมุทรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วป้าเดือนสิอั่น อั่นเขียนช่องใหญ่ไปเบิ่ง หนูชื่อดอโอ้ชื่อดอ ดอเลียนโอ้ชื่อดอเลียน ดอเลียน อืมหนูชื่อดอเลียนหวัดดีค่ะน้องดอเลียน ขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> ยินดีที่รู้จักเด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน เอาดอเรียน พงศธรสวัสดีค่ะคุณพงศธร ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพงศธร พงศธร พงศ ธร กดให้แล้วครับขอบคุณหลายๆ